ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ครอบครัวอัสสัมชัญแผนกประถม ประจำปีการศึกษา 2564 ในช่วงนี้ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนจึงมีความจำเป็นในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทุกกลุ่มสาระก่อนอื่น เราจึงอยากให้นักเรียนได้พบและรู้จักคุณครูประจำชั้น และคุณครูผู้สอนในวิชาต่างๆ ดังนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ มิสชื่อมิสสุภาพรอักษรพิสุทธิกุลนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้น EP 1/1 คู่ชั้นกับมิสเชอริสค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ แต่ปีการศึกษานี้เราจะต้องพบกันผ่านหน้าจอแบบนี้ไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ยังไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ถ้าจะต้องเดินทางมาโรงเรียนนะคะ เราก็เลยจะต้องมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ไปก่อนค่ะ สำหรับนักเรียน English Program นะคะ เราจะ ได้เรียนอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันก็คือทาง Class Dojo กับ Miss Cheris กับครูต่างชาตินะคะ แล้วก็ทาง Microsoft Teams ถ้าเรียนกับคุณครูชาวไทยค่ะ แต่ทุกวิชาจะต้องมีแบบฝึกหัด มีการทำงานนะคะ เด็กๆต้องขยันนะคะ ต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ส่งงานอย่างสม่ำเสมอ บางวิชาอาจจะต้องเก็บรวบรวมงานเอาไว้ก่อน แล้วก็นำมาส่งในวันเปิดเทอมค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ แล้วพบกันในวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มิสสุภาพรอักษรพิสุทธิกุลนะคะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำหนังสือและเอกสารต่างๆ ที่ใช้ในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เล่มแรกค่ะ ที่เราจะใช้เรียนก็คือหนังสือดรุณศึกษาค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเรียนบทที่ 6 เรื่องไก่อูและบทที่ 10 เรื่องปลาสวายค่ะ เล่มที่2นะคะ ก็คือหนังสือภาษาพาทีค่ะ หนังสือภาษาพาทีเล่มนี้เราจะเรียนบทที่ 1 ถึงบทที่ 3 ก่อนนะคะ เด็กๆฝึกอ่านก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ใช้ภาษาค่อนข้างง่าย อ่านเองได้เลยนะคะ เล่มต่อไปคือแบบฝึกหัดนะคะ เป็นแบบฝึกหัดดรุณศึกษาค่ะ เล่มนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันขณะที่เรียนออนไลน์เลยนะคะ อีกหนึ่งเล่มค่ะ เป็นเอกสารประกอบการเรียน หลักการใช้ภาษาไทย เราก็จะทำไปพร้อมๆกับการเรียนออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ ทำไมครูถึงบอกว่าต้องทำไปพร้อมๆกัน เพราะว่าถ้าเปิดเทอมแล้ว งานจะได้ไม่เยอะไงคะ ทำทยอยไปเรื่อยๆนะคะ และยังมีแบบฝึกหัดอีกหนึ่งก็คือเอกสารประกอบการเรียนอ่านจับใจความหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่เป็นสีฟ้าค่ะ เราก็จะทำไปพร้อมๆกัน เป็นการทบทวนเป็นการฝึกทำด้วย เพราะว่าวิชาภาษาไทยเราจะต้องฝึกทักษะการฟัง การดู การพูด การอ่าน และการเขียนค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนออนไลน์ แต่เราก็ยังได้พัฒนาทักษะต่างๆ ไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วพบกันในวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิตรจุธามาศตะเคียนเกลี้ยงนะคะ สอนรายวิชาสังคมศึกษาและวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะสำหรับรายวิชาสังคมศึกษานะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มสีเขียวค่ะ เนื้อหาที่เราสอนนะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของพระพุทธศาสนาค่ะในการสอบครั้งที่ 1 ส่วนรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มสีแดงค่ะ เนื้อหาที่เราเรียนนะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของวันเดือนปีในปฏิทิน ตามระบบสุริยคติและจันทรคติค่ะ และไว้พบกันในชั่วโมงสังคมและประวัติศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆมาสเตอร์ชื่อศิลภพรัตนจตุพัฒน์นะครับเป็นคุณครูสอนวิชาทัศนศิลป์หรือที่เด็กๆรู้จักกันในนามของวิชาศิลปะนั่นเองนะครับสำหรับวิชาของมาสเตอร์นั้นนะครับเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเส้นรูปร่างรูปทรงสีแล้วก็สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับสิ่งที่เด็กๆชั้นป .1 จะต้องเตรียมนั้นก็คือ สีไม้และก็กระดาษ A4 แล้วก็อุปกรณ์วาดเขียนทั่วไปนะครับแล้วเราจะได้เจอกันในวิชาศิลปะนะครับอย่าลืมเข้าเรียนให้ตรงเวลาด้วยนะครับเจอกันในออนไลน์จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มิสชื่อณัฐจิราทับทิมศรีนะคะ สอนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ วิชาของมิสก็จะใช้เอกสารเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาเรียนหยิบเล่มสีเขียวนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้ในวิชาของมิสเนี่ยก็จะมีการสอนร้องเพลงนะคะ เพลงที่มิสจะสอนในช่วงเรียนออนไลน์นี้นะคะ ก็คือเพลงสดุดีอัสสัมชัญ เพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงทั้ง3เพลงนี้นักเรียนจะต้องร้องให้ถูกต้องตามเนื้อร้องและก็ทำนองของเพลงนะคะ แล้วเรามาพบกันในชั่วโมงดนตรีนาฏศิลป์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิสชื่อมิสกนิกากิจสมัคร สอนวิชาการงานอาชีพ หรือวิชาแคเรียค่ะ หนังสือที่จะใช้เรียนคือหนังสือเล่มนี้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยวิชางานบ้าน งานเกษตร และงานประดิษฐ์ค่ะ สำหรับงานบ้านจะเรียนเกี่ยวกับความหมาย ประเภท และประโยชน์ของงานบ้าน งานเกษตรจะเรียนเกี่ยวกับประเภทของงานเกษตร และงานประดิษฐ์ เราจะประดิษฐ์งาน2ชิ้น คือ ประดิษฐ์ของเล่นและของใช้ ในช่วงเรียนออนไลน์นี้ จะยังไม่มีการเก็บคะแนนนะคะ แล้วพบกับมิสกนิกาในชั่วโมงการงานอาชีพนะคะ
大家好สวัสดีค่ะ มิตรปวนาดิศรวัฒนาลมค่ะ สอนภาษาจีนในระดับชั้นป .1 ห้อง EP 1/1 และ EP 1/2 ค่ะ ในภาษาจีนนะคะจะมีหนังสือด้วยกัน 2 เล่มค่ะ เล่มแรกนะคะจะเป็นหนังสือแบบเรียน และเล่มที่ 2 จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ เราจะเน้นหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะคะ เรียนภาษาจีนเราจะเน้นทักษะการจำอักษรจีน และความหมายภาษาไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมและพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เจเจียน
สวัสดีค่ะ มิสเอละอองค่ะ
มิรุจนาค่ะ
สอน DLC ระดับชั้นป .1 นะคะ
เด็กๆจะได้ฝึกทักษะการคิดกับมิรุจนา
และได้เรียนการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นกับมิสเอละอองค่ะ
มิจะแนบใบงานทุกกิจกรรมทุกสัปดาห์ค่ะ
ใบงานเด็กๆสามารถรวบรวมเก็บไว้ในแฟ้ม และนำมาส่งตอนที่เราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้รู้จักได้พบหน้าคุณครูผู้สอนทุกวิชาแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจเรียนในทุกวิชานะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยล้างมือบ่อยๆนะคะและแข็งแรงรอวันที่เราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ